อืม ฮัลโหลสวัสดีครับ
โมชิโมชิ
โม โมชิโมชิ
ครับผม
อยู่ไหนครับผม
พอดีว่าผมมาเจอคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่บริเวณที่ร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าราคาหรูๆอ่ะตรงข้างๆตึกอะไรตรงไหนไม่รู้อะ
อ่า อ่าฮะ อืม อ๋อร้านหรูๆเดี๋ยวผมพอรู้อยู่ฮะ
พอรู้อยู่ใช่ไหมครับ
อ่าพอรู้อยู่ครับผม
อ๋อบอกแบบนี้คือคุณจะมาหาใช่ไหม
อ่าใช่แล้วครับ
เฮ้ย มาคนเดียวเหรอ
อืมก็คนเดียวอยู่แล้ว
โอเคขับรถปลอดภัยนะครับคุณปาริส
ครับผมมาเจอกันครับคุณเสือ
ไว้เจอกันครับ
มาเจอกันนะ
ชื่อเข้มครับ ชื่อเข้มครับ แต่อ่อนโยนกับคุณนะเอาตรงๆนะ
เสือคนดีมีคนเดียว
อุ๊ยปารีสสวัสดีโมชิโมชิลูกสาว
อุ้ยสวัสดีโมชิโมชิ
เยอะ
ฮะ
อุ๊ยน้องวัวเราเป็นน้องวัวกันดีกว่าเรียกอะไรอ่ะ
วัวเลข
เฮ้ย นับวันยิงเล่นนี่คือยิงเข้าสายเส้นเลือด
สองร้อย
ใช่แล้วดูทรงกุไม่กลับ
สอง 222
พูดตรงๆเสือถ้าเราเจอกันตายเสือ <laughs> ถ้าเราเจอกันแบบนี้ตายแน่เลยเลขอะไรนะ
ร้อย222ฮะ
222หรอคุณลูกสาว
ใช่แล้ว
ตามหาผู้หญิงโสดดีกว่าวันนี้อยากแบบอยากทำแบบว่าแบบอยากจะรู้ว่ามีผู้หญิงโสดกี่คนอะไรอย่างเงี้ย
น่าสนจุยน่าสนจุยน่า
เอาว่าสนว่า
เอา
สนจุย
สนว่า
สนใจสนใจ
นี่สะพายกระเป๋าด้วยนี่ล่อหญิง
ขอวันนี้ขอเป็นทีม production หน่อยแล้วกัน
ได้เลย เอาเดี๋ยวแล้วมากันยังไง
เอารถเฟอร์รารี่มาครับคันถิ่น
อ๋อเฟอร์รารี่
ใช่ครับเฟอร์รารี่เดี๋ยวผมเป็นคนที่แบบว่าซื้อเบนซ์เฟอร์รารี่ได้แบบไม่เปลืองเงินอ่ะเออจอดตรงไหนก็ได้
เร็วไปแบบนั้น เอ้ยเจอการาดนะ
เจอกระดาษทำไมขึ้นมาด้วยกันดิ
เนี่ยการาด ไม่รถอยู่นี่ไงไปเก็บรถก่อน
เก็บทำไมเรารวย
1,500ไม่เป็นไรโอเค1,500เป็นเหตุสังเกตได้แล้วกัน
<laughs>
แต่ให้ตรงนี้มีการาดอ่ะมันจะสวยมากเลยนะ เนี่ยเราจะมายึดตรงนี้เป็นการาดเรา
อืม
สามคนเนี่ยนะโหโคตรเก่งเลยว่ะเกินไป
ไม่ก็แบบเป็นที่ที่เราอยู่ประจำไง <laughs> ยึดเป็นแลนด์มาร์คของเราเออ
<laughs> เรียบร้อยเลยโดนแก๊งตีหัวแตก
อย่าไปกลัว วิ่งไม่ไวแต่วิ่งไม่หยุดนะบอกแค่นี้ <laughs> ไม่ได้จะสู้หรอกแต่วิ่งเร็ว ใส่แว่นเก็บทรงแล้วทำตะเลืองใส่ไฟเทคอ่ะเคยเจอป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับรถอะไรเฮ้ย
เฮ้ยจะเอาจะเอาจะเอานะจะ
เอ
เขา
เอาเออ
อ
เออรถเขา R32 มั้ง
นี่เปิดวิปเปอร์นะเนี่ยรู้ป่ะ
เขาขับ R32 แหละน่าจะใช่อ้าวชิบหาย
นี่เปิดวิปเปอร์เนี่ยไม่ได้เปิดวิปไม่เปิดชาวติ้ง
ดีนะพูดว่า R32 ประเด็นคือ normal
<laughs>
<laughs> ฉัน normal ไม่เขาหลังเราแกล้งเฮ้ยก็ได้นะเฮ้ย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 แต่กลินดาวร้ายหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเข้มมีปินโตป่ะอะไรอย่างเงี้
อ๋
ใช่เราเฮ้ยแบบวิ่ง
ย
อ
วิ่งใส่อะวิ่งใส่อะเฮ้ยเฮ้ยรถยางแบนหรือเปล่าไปดูซิ
<laughs>
จะมองหน้าก็ไม่ติดเลยตัวเธอ
<laughs> พูดให้ตรงนี้มองไม่ติดสิ
นี่ที่จริงว่าจะกวาดซื้อแถวนี้หมดเลยนะเนี่ย
อืมก็รวยเกิน
โอ้โห อ๋อ
รวยเกิน
กวาดพื้นแถวนี้โอ้โหขณะทำงานดีแล้วเป็นคนขยัน
กวาดซื้อกวาดซื้อกวาดซื้อ
อ๋อโทษโทษ
โอ้
อ้าวและ
เฮ้ย กาวิตี้นี่มันอะไรกัน
เอออย่านะ
ไม่นะอย่าไม่นะ
ไปที่ใครที่ผมหรือเปล่า
โอเคถือว่าเรา โอเคตายหรือเปล่า ไม่ตายหรอกเนาะ โอเคยังอยู่ครบหึ
<laughs> อีกคนเนี่ยอยู่ครบอะไร
ยังอยู่ครบ
คุณแพรรี่คุณเรามาสามคน
อีกคนอ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นโอเค
อ๋อนู่นวิ่งมาแล้ว
ยังปลอดภัยดีทุกคนโอ้เลิศ
โอ้โห
คนเปิดประตูวาร์ปเปิดประตูวาร์ปหรอทำยังไงให้มาถึงปลาไวโดยการตกลงไปข้างล่างอะนะ
เลิศยังปลอดภัยดีทุกคน มีใครมีใครที่แบบว่าขับรถแบบไม่ตกแบบบ้างไหมฮะ
น่าจะต้องเป็น
ได้เดี๋ยวลองครับ
ถ้าคุณเข้มมาลองดูคุณเข้มดู
โอเคโอเคโอเค เขาทำอะไร ไปแอบดูดิแอบยืนกินนะไม่แบ่งพวกเรา
เฮ้ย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 
แอบยืนกินไม่แบ่งพวกเรา
เฮ้ยมีเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อุตส่าห์แอบกินตั้งนาน
คือหิวข้าวมากตอนเนี้ย
เอ้ยเอ้ย
คือไม่มีข้าวมีแต่น้ำอะ
คือบอกก็บอกอยู่ว่าให้ไปซื้อข้าวมากินแล้วมากินตรงนี้ก่อน
เอ้ยเอ้ย ผมมีปิ่นโตเอาไหมเอาไหม
เท่าไหร่หรอ คุณมีเท่าไหร่อ่ะคุณแพรรี่
มีอยู่สองอัน
ไม่กินตรงนี้ดีกว่า
ไปขโมยเขามาอ่ะ
ผมขอหนึ่งอันนะครับ ผมลำไส้มันแดงเถือกเลยอะ
ใช่เหรอเมื่อกี้ก็เราก็พิบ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 หรอ
กระเป๋า277ครับ
ไปละอิ่มละ
เดี๋ยวจะสั่งให้พ่อมันรื้อแถวนี้หมดเลย
โอ้ย
โอ้โห ไม่พ่อรับเหมาก่อสร้างไม่ใช่
รวยเกิน
<laughs> พ่อรับเหมาก่อสร้างไงพอดีเขาจ้างมาทำก็ต้องมารื้อให้เนาะ
คือที่จริงว่าจะ ว่าที่จริงว่าจะให้พ่อเกณฑ์แรงงานจากต่างประเทศมาลงที่นี่หมดเลยครับประมาณสัก
โหน่าจะแบบว่าแบบประเทศแบบว่าน่าจะไกลนะพวกอเมริกาหรือว่าอะไร
100 กว่าคนนะฮะ
อ้าวอ๋ออ๋ออ๋อพี่ตาบอกขอโทษ
จริง ผม ว่าจะเกณฑ์แรงงานมา100 กว่าคนมาที่เนี่ยครับที่จริงว่าจะเปิดบริษัทหนึ่งขึ้นมานะครับ
บริษัทอะไรฮะ
บริษัทชื่อว่าเสือ service co.ch 88
โอ้เดี๋ยว
6969หรือเปล่า
ก็เท่านั้นแหละครับว่าจะชวนเกณฑ์มาทำในเมืองแห่งนี้เห็นว่าเศรษฐกิจมันดีอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบเสือฮับ .com ไหมอะไรอย่างงี้
แปลกๆนะ
อ๋อโทษทีอ๋ออ๋อ
คุณน้ำ รถมีแต่คนไปไหนหมดวะหรือว่ามันเป็นโหมด
นี่คนอยู่นี่
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
ครับ
พอจะว่างสักประมาณสัก2 นาทีไหมครับ
สองสามนาทีไหมถ้าเธอไม่อยู่อะไร
มีอะไรครับ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ยขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ชื่อเหนือครับ เหนือครับ
เหนือ
คุณเหนือนะครับ
ไม่มีไมค์อ่ะเขาหากล้องได้แต่ไม่มีไมค์
คุณเหนือนะครับผมอายุเท่าไหร่ครับผม
ครับผมคุณเหนือครับอายุเท่าไหร่ครับ
34ครับ
อ๋อ34นะฮะเข้าเมืองมานานหรือยังครับ
ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆตอนนี้เรื่อง
กว่า
เขาเรียกว่ายังไงอ่ะการทำงานของคุณตอนนี้คิดว่าคงที่หรือว่ามั่นคงหรือยัง
ตอนนี้แบบ อ๋อ
คิดว่าหรือยังฮะตอนนี้ การ
เรื่องการเงิน
ยังครับ
เงินแบบว่าเราสามารถอยู่แบบว่าไปวันๆแบบว่าเรามีเงินเก็บเรามีอะไรเนี่ยตอนนี้มั่นคงหรือยังครับ
ดีไหมครับ
เออก็ยังครับได้มาก็เสียไปครับ
ได้มาแล้วก็เสียไปเนาะคือ
อ๋อนี่คือแบบมาทำธุรกิจเหรอครับ
มีกำไรแบบเข้ามาเยอะไหมแบบว่าแบบ ก็ภูมิใจกับเงินที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ย คุณงงไหมกับคำถามที่ผมถามผมจะได้ขอโทษ
ก็ไม่รู้อะครับ
คือสนใจที่จะเป็นหน่วยงานไหมครับ เคยคิดไหม
แบบคิดเป็นหน่วยงานไหมครับ
หน่วยงานอะไรครับ
พวกตำรวจหมอช่างอย่างเงี้ยครับ
อย่างเช่นหมอช่างตำรวจอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืมผมอยู่แบบนี้ดีกว่าครับ
อยู่นี้ดีกว่าเนาะแล้วเรื่องความสัมพันธ์นี่มีไหมครับ
ไม่มีครับ
ยังโสดอยู่เนาะ
<coughs> ใช่ครับ
โอ้ยมีไอด้วย
นี่เขามีกับแอมนิดนึง
โอ้ยโอ้ยอืม
เฮ้ย
เออหลังเข้าหรือเปล่าครับสัมภาษณ์ก่อน
เป็นซิกหรือเปล่าเป็นซิกหรือเปล่า
<laughs> ส่งสิว่าเดี๋ยวหลังเขาจะเข้าเอานะถ้าถามมากกว่านี้
อ๋อ
โอเคครับ
แล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับผมจะถามอะไรวะ อ้าวคุณกราฟิกที่ผมลืมเลย
ขออนุญาตคุยกับลูกแป๊บขออนุญาตกัน
เอามีเพื่อนไหมครับหรือว่าเข้ามาคนเดียวในเมืองนี้
เพื่อนไม่มีครับอยู่คนเดียวครับมาตลอด
คนเดียวเลยทำงานคนเดียวเลย
แล้ว
ใช่ครับ
ไหนๆก็มีอะไรจะบอกแบบว่าผู้หญิงที่อาจจะเข้ามาหาไหมหรือว่าต้องการความสัมพันธ์อะไรไหม
อื
ว่าคุณเป็นคนยังไงต้องการคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังครับ
อ๋อยังไม่ต้องการเนาะ
สเป
ใช่ครับ
คที่คิดว่าชอบแบบไหนฮะ
ยังไงก็ได้ครับ
ยังไงก็ได้
ขอให้เขาแบบอยู่กับเราได้รักเราก็พอถูกไหม
ครับผม
เป็นคนง่ายๆนะฮะ
ครับผม
ขอถามชื่ออีกรอบได้ไหมครับผม
อะไรนะครับ
ขอถามชื่ออีกรอบได้ไหมครับชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อเหนือครับ
คุณเหนือนะครับผมตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไม่เสร็จครับ
ยังครับผม
โอเคครับทำต่อได้เลยครับขอบคุณมากนะครับคุณได้
ครับ
ครับ
สัมภาษณ์คุณเหนือนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอเป็นวันที่ดีนะครับ Happy New Year นะฮะ
ครับผม
ครับ
ใช่ป่ะปิ่นโตทำเห็ดใช้เห็ดด้วยใช่ไหมอะ
อ่ะเดี๋ยวขอเรียงก่อน
ใช้แหละ
ไก่
ใช่จำได้ว่ามีเห็ดใช่
ไก่ปลานม ข้าวหอย
ไก่ปลานมข้าวหอยไม่มีเห็ด
ไม่มีเห็ด มีเห็ดผมจำได้ไม่ว่ามีเห็ดอย่าเถียง
อ่ะเห็ดก็เห็ด
มีเห็ดด้วย
ไม่ถ้าไม่ใช้ก็เก็บไปก่อนเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวหาย
คุณเหนือครับคุณพอจะรู้การทำปิ่นโตไหมฮะ
เก็บไปก่อน
รู้ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ปิ่นโตมีเห็ดไหมครับ
มีเห็ดไม่มีครับ
บอกแล้วว่าไม่มีเห็ดเห็นไหมปารีส
อ่ะ <laughs> ไม่ ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละผมคิดเหมือนคุณเลย
เออแล้วสรุป
ไก่ปลา ไข่
มีอะไรมั้งครับ
ไก่
มีไก่ครับมีไก่
ปลานมข้าวหอย
มีปลาและมีนม
ข้าวแล้วก็หอยใช่ไหมครับ
และข้าวครับ
แล้วก็
ข้าวและหอยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเห็นไหมเสือเถียงไงบอกว่ามีเห็ดมีเห็ดแต่บอกไม่มีเห็นไหมเถียงนั่นแหละ
ใช่ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละ
คุณเหนือมีอาวุธไหมครับช่วยกระแทกหน้าให้หน่อยได้ไหม
เถียงเก่ง
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเสียงรถ
มีคนมามีคนมา
เก็บเต็มยั้งแล้วอะ
ใกล้ใกล้แล้ว
ไหนวะ
อุ้ยเขาลงมา
เฮ้ย แล้วก็ปล้นเรา
วิ่งมา เรียบร้อยยกมือ
หวัดดีครับผม
แล้วก็
อ่า
สวัสดีครับผมขอสอบถามได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ได้ครับ
โอ้ยน่ารักชะมุดเลยเอ้า
จะสัมภาษณ์ที่ไหนครับ
เอ้
รบกวนนิดนึงนะครับขอนิดนึง
ย น่ารักชะมุดเลยอ่ะ
น่ารักชะมุดเลยยะอะไรเนี่ย
ชะมุดชะมอย
เป็นไงบ้างครับเรื่องการเงินตอนนี้ทุกคนมั่นคงหรือยังครับ
เออมั่นคงครับผม
มั่นคงแล้วเนาะคือคิดไว้ไหมทาง
มันคงแหละครับ iPad ขนาดนี้น่าจะเขาน่าจะมั่นคงแหละ
เฮ้ย
iPad อ่ะ
จริงเหรอไหนไอแปดวะ
นู่นไง
นั่นนู่นนู่น
ขับ iPad ขนาดนี้
จอดในร่มซะด้วย
ขับ iPad ขนาดนี้
เฮ้ย ขิงปะเนี่ยสแลชไดได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเครื่องเขาเสียไงรถเขาเดี๋ยวรถเขาเก่า
ทั้งคู่คิดว่ามั่นคงแล้วใช่ไหมเรื่องการเงินไม่มีปัญหาแล้ว
แล้วเรื่องความรักเป็น
ครับมั่นคง
ใช่ไหมครับ
ยังไงบ้างครับ
เฮ้ย
เออ
ได้ไหมครับ
เออ
แฟนกันหรือเปล่าอะ
กับคนนี้ใช่ไหม
หรือว่า friend zone นะคนนี้
ใช่ไหม อย่าพูดว่า
<laughs>
friend zone สิ
อาจจะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวตีปากเลยสัมภาษณ์ไม่
เป็นเพื่อนหรือ
อะไรนะครับ ไม่
สิ่ง
ไม่พร้อมบอกไม่เป็นไร
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่พร้อมบอกนะฮะ
ต้องถามว่าครับต้องถามว่า
เอ้ย เอ้ย
ครับ <laughs>
คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับผมลืมถามขอโทษเสียมารยาทนะครับ
เออแล้ว โอเคครับถาม ผมเดี๋ยวผมอยากวนมาถามคนนี้หน่อยผมอยากถามเขา
คุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
อยากถามอะไรเขาหน่อยอ่ะ คุณผู้หญิงเขาหลับหรือเปล่าฮัลโหล where are you
อ๋อชื่อโอปอค่ะ
อ๋อคุณโอปอนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยเคยคิดไหมว่าแบบว่าอยากจะเป็นหน่วยงานหรือว่าอะไรแล้วหรือว่าตันกับเรื่องการแบบทำงานบนทุกๆรอบเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เคยคิดไหมว่าจะเป็นหน่วยงานไหม
เอ๊ะเสือ
อ๋ออยากเป็นหมอค่ะ
อยากเป็นหมอใช่ไหมครับแล้วคุณผู้ชายล่ะฮะ
อยากเป็นหมอ
อยากอยู่อย่างนี้ครับ
อ๋อคือแบบอย่างนี้สบายกว่าใช่ไหมครับ
จะอยู่อย่างนี้นะครับ อ๋อ
ครับผม
อุ้ยคุณโอปอคุณก็พูดมีประโยชน์เหมือนกันนะเอ้ยไม่ใช่ดิ
เอ้ยผม ไม่ใช่ไม่ใช่โอปอฝั่งนี้โอปอฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาเหรอ อ๋อ
โหกล้องจะฟาดหน้าเขาแล้วเราถอยมาหน่อยเอ้ยอยากสัมภาษณ์คุณเกมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อผมขอโทษครับ
นะครับ
สัมภาษณ์อะไรหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เออถามข้อมูลส่วนตัวนิดนึงผมอยากทราบว่าแบบว่าเรามีคนที่ชอบไหมครับ
เอ่อมีครับ
เออคนที่ชอบนี่ <laughs> เออเขามีแก๊งไหมครับ
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขาก็ไม่อยากตอบเดี๋ยวก็ทุบด้วยกล้องซะดีมั้ง
อ๋อ
ใจ
โอเคครับไม่ก็เผื่อแบบเผื่ออยู่แถวนี้ไงเราจะได้แบบเออเผื่อเขาได้คุยกันทำความรู้จักได้คุยกันนิดนึง
โอเคครับ คือผมแค่อยากรู้นะครับก็คือ โอเคนะ
เออผมขอโทษแล้วกันครับไปทำงานเถอะนี่ยังไม่เสร็จเลย
<laughs>
ผมแค่จะ
ขอบคุณสำหรับการตอบคำถามครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ Happy New Year นะครับทั้งคู่เลยนะผมมีอะไรจะให้แต่แค่อยากจะถามแต่ละคนนะว่ามั่นคงแล้วใช่ไหมอะไร
ครับ Happy New Year นะครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
ก็คบกันนานๆนะครับลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับ
Happy New Year ครับ
ครับ
อ๋อเขายังไม่ได้งานแต่งขอโทษขอโทษครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณโอปอแล้วก็คุณ
ขอโทษครับขอโทษ
เกม
อะไรวะคนเนี้ย
คุณเกม
คุณผู้หญิงคนเนี้ยชื่ออะไรนะ
ว่า
อ๋อชื่อโอปอค่ะ
ผู้หญิงชื่อโอปอผู้ชายชื่อเกม
อ้าว อ๋อโอเคครับไว้เจอกันนะครับทั้งคู่เลยนะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับผม
ครับ
อ๋อค่ะ
Happy New Year อีกรอบนะครับ
ขอให้มีความสุขนะครับ
เหมือนกันค่ะ
ครับผม ไว้ละลายเลยคุณชายถ้าคุณไม่เอาผมเอานะ
ไป
โอเค
พี่เสือพี่เสือยังอีก
โอเค ยาวหยอกนะจูบูจูบู
จิบี้จิบี้
ทำงานได้เลยนะครับรบกวนแค่นี้ฮะ
ครับ
ใครนะ
ไม่ใช่
นี่หน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆเหมือนชาวแก๊งมา
เฮ้ย สวัสดีครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ครับลูกสาว
อ้าวใจเย็นใจเย็น
เอามาว่าไงครับลูกสาวโอเอโอเอ
สวัสดีครับผมคุณ
ทำไมต้องดูหนูด้วย
ผู้หญิงข้างหลังนะครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหขอโทษครับป๊าป๊าเป็นวัวให้
มาบาวัว
จะถามไม่ได้วันเนี้ย
ทำเลยครับ
สวัสดีครับคุณหญิงชื่อว่าอะไรครับ
私はミアです。
ฮะ
元気ですか？
ชื่อว่าอะไรนะครับ
อิสลามอะลัยกุมอาโลโอลา
わあらいくむさらん。
โอไฮโอโกไซมัสึนันเจนาเก้าหลานนาเก้าเจ ตัวยาตาวาจาบาเท
かわいいね。
Really?
Hello, everybody. My name is Mia.
โอเค
Yeah, you are.
ผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้สถานะคุณมั่นคงหรือยังอย่างเช่นแบบว่าการงานการเงินหรืออะไรพวกเนี้ยครับ
เอออยากทราบว่าสถานะมันคงหรือ ยัง
I don't know. I don't know why. I don't know. I don't know everything. Jingle Bell.
Jingle bell Jingle bell Jingle all the way อ้าว
ผมว่าคนนี้ผมว่าคงถามไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ
Hey.
ไม่เขาบอกเขาไม่รู้อะไรเลย
มีคนที่ชอบไหมครับ
And now don't have boyfriend because I would wanna cry.
โอ้ยลูกผมเศร้าเขาบอกว่า I don't have boyfriend คือเขาไม่มีแฟนคุณเข้าใจไหมเขาเป็นคนที่ชอบตอนเนี้ย you know ออมๆด้วย
I know
โทษทีหิวข้าวไปหน่อย
คุณจะทำให้ผมออกไปด้วย
แบบไม่ชอบไม่ชอบไม่เสือคือแบบเรื่องความรักมันก็แบบเหมือนทะเลเลย
ไม่ไม่ไม่ปารีสเหยียบเท้ามันปารีสออกก่อนออกก่อน
มัน อ๋อ โทษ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 
Oh my god.
I miss you you wanna marry me kiss on to me ได้ไหม nobody to out เฮ้
Will you marry me อาอาอาโยโอโอโอ
มี อาอาอาโยโอโออาอา
อ่ะอ่ะออด
ออด
ออดออด
ออด
ออด
อ่ะอ่ะโยโอ
โยโอโอออดออดออด
ออดออด
แรด
แบบโอ้
เก็บใจ
โคตรเก่งเลยอะ
โหแบบ
ไว้ในลิ้นชัก
ถือกล้องทำงาน
คงไม่เจอแล้วรักแท้
คงไม่ เจอแล้วรักแล้
แท้ครับแท้
อุ้ย
อ๋อรักแท้อ๋อขอโทษ
เบื่อกับ
ร้องเพลง
ป๊าป๊าหันขวาพอดีเลยลูก
ความปรวนแปร
ขับไหมเราขับไหม
นี่เสือขับรถเก่งเหรอ
ผมครับ
เอาแล้วลูกเสือ
ก็ไม่อยากจะโม้แล้ว
ไปเก็บหอยต่อจ้าลูกสาว
ระดับแบบนักแข่งพี่เสือเนี่ยขับรถ
อ้าวเหลือแค่หอยแล้วใช่ปะ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะคุณปารีสอย่าพูดเยอะเดี๋ยวผมทำรถพังเดี๋ยวผมเขิน
อย่าพูด
เขินเลยอะ
ดูโชว์ drift นี่โชว์ drift ข้างหน้าโค้งข้างหน้า drift แล้วดู
ไม่โค้งนี้เข้านี่เลยเนี่ยลงสักลงเนี่ย
ตื้อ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 
ตืดตืดดืดอามีอะไรวะ
โอเคนี่กินาคิโออินซี
โทษที
เนี่ย
อุ้ย
มาเลเซียกาเมียมิกาปุสโตชินาโตเมกาโวกา
ใครจอดเฟอร์รารี่ตรงนี้วะ คุณลง
ก็
โวกาโวกาโวกาไม่ได้เก็บส้ม
ทำไม
อ๋อ
เขาแค่ขับผ่านเฉย
ปิ่นโตที่ไหนมีส้มเรา
โทษโทษ
ปฏิโท อิหลีติ
อีหลีสิ
คือฟ้าวแทนอสู ป้าอยากสักขอโทษนี้เพื่อนป้าก็เรียกป้าสักนะ
สักสักอะไร
ไอ้สักสักกะหมาเพื่อนมาบอกเงี้ย
ไม่สักเหรอ
<laughs> โดนทุกวันเลยอ่ะ
เอาจริงพูด
ใช่
ถึงเรื่องสักผมก็อยากสักนะฮะอยากสักลิง
อ่ะว่าไป
สักอะไรเหรอ
อยากสักลิงเอาไว้ตรงหน้าท้องอะครับ
ทำไมเหรอครับ
ๆโอ้นี่เล่นมุกกันเนี่ยผมรีบจะวนกลับไปฝากให้
ก็คือ
<laughs> เฮ้ยจะได้บอกว่าไม่ใกล้กล้วยใช่ไหม
ใช่แล้วแหม
แหม
โอ้โหเอ้ยจะวนกลับไปร้านสักอยู่แล้ว
แขนขวานี่
แต่ยังมีชีวิตอยู่ใช่
มีจ้ะลูก
เฮ้ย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 
อะไรเหรอ
มีคน
เฮ้ยเฮ้ย
มันเจอคน
ศพหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
หรือศพ
พี่
อ๋อรถล้ม
มอเตอร์ไซค์
เสือ
รถล้ม
คนตกใจมอเตอร์ไซค์
อ๋อรถล้มรถล้ม
อะไรกันครับเนี่ย
โถ่เอ้ยจะหายใจคล่องหมดเลย
เอ้ยคือถึงวันนี้พูดจะพูดติดออกแนวลูกสาวแล้วปะ แค่ลำพังหนูเดินมาป้าป้าเมื่อกี้ป้าก็จะช็อกเลยลูกเอ้ย
คน
เฮ้ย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 
ทำไมอ่ะ
หยุด
ขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดหยุด
มีโจร
ไปแล้วไป
หยุด
เดี๋ยว
แล้วไปแล้ว
คุณหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด
หยุดก่อน
หยุดครับ
หยุด
หยุดก่อน
หยุด
หยุด
หยุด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 ก่อน
ก่อนครับหยุดก่อนครับ
หยุด
หยุดหยุด
เดี๋ยว
หยุด
หยุดก่อนครับหยุด
หยุดแป๊บนึงหยุดแป๊บนึง
หยุด
หยุดครับ
หยุด
หยุดก่อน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 
นิ่งหยุดอยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนี้เลย
หยุด
หยุดก่อน
หยุดอยู่ตรงนี้หยุดตรง
เดี๋ยวหยุดหยุดก่อน
ครับ
ไหนอยู่ตรงนั้น
หยุดก่อนหยุด
นะหยุด
ครับ
ก่อนหยุดก่อน
นะ
ครับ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 
หยุด นี่ไม่ใช่การปล้นแต่อย่างใดแต่อยากจะถามว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อโน้ตครับ
สวัสดีฮะ
คุณโน้ตสวัสดีครับ
สวัสดี
คนที่
คุณโน้ต
ครับ
ผมให้คุณทำ
เข้ามาเมืองนานหรือยังครับ
ไม่นานครับ
อ๋อนี่เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
ก็อาทิตย์หนึ่งได้ครับ
อ๋ออยากถามว่าฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับการทำงานดีไหมครับรายได้ดีไหมครับช่วงนี้เอ้ยใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งต่อยนะครับไม่ทำร้ายคนครับ
ก็ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะโทษฮะโทษฮะก็ดีอยู่ฮะแต่เงิน
อ๋อ
เหลืออยู่ไม่กี่พันเองฮะ
แล้วตอนนี้แบบมีเพื่อนบ้างไหมครับมีเพื่อน
ถ้าให้จะดีมากเลยฮะมีครับมีครอบครัวอยู่ฮะ
มีอะ อ๋อนี่มีแก๊งหรือยังครับเข้ามา
ยังครับ
อ๋อแล้วครอบครัวมีกันเยอะไหมครับ
ก็มีอยู่แค่3คนเองครับ
อ๋อแล้วแบบเราเข้ามาเรามีสิ่งที่เราอยากได้ไหมครับใฝ่ฝันแบบพวกรถพวกอะไรเรามีไหมครับ
อ๋อมีครับ
เอออยากได้อยากถามได้ไหมครับว่ารถหรืออะไร
อยากได้รถอะไร
L8 ครับบิ๊กไบค์ครับแล้วก
แปด
อ๋อคือแบบเป็นสายเสือหมอบเหรอครับชอบมอเตอร์ไซค์เหรอครับ
็ R32 ใช่ครับ
อ๋อแล้วแบบว่าหนทางในแก๊งนี่คือแบบอยากจะมีแก๊งไหมครับในอนาคต
ก็ไม่อยากครับ
อ๋อคือมันแบบไม่อยากแบบตีคนอื่นไม่อยากปวดหัวว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วอยากมีอาวุธไหมครับอยากมีอาวุธไหม
อยากครับ
อ๋อแบบป้องกันตัวเนาะ
ครับผม
คือถ้าเมื่อกี้ผมพูดตรงๆถ้าพวกผมเอ้ยถ้าคุณมีอาวุธผมถามจริงผมวิ่งมาเมื่อกี้ตีไหมผมถามก่อน <laughs> วิ่งมากันอย่างเงี้ยผมถามก่อนตีไหม <laughs> วิ่งกันมาน่ากลัวมากเลย
โอ้ย
อ๋อ
RPG นี่คือรถระเบิดเลยฮะ
โอ้โหโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหผมมาพวกผมมาดีครับ
เบาได้เบา ได้มาดี
แล้ว
อ๋อ
ฮะ
ขอถามแบบเรื่องส่วน
โอ้
มาดีแต่ขอ200,000
ตัวนิดนึง หน่อยเอ้ยเดี๋ยวหนูลูกเปา
เอ้าอ่ะไม่ใช่เหรอบ้า
ขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้มีความรักไหมครับมีคนที่ชอบไหมฮะ
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีคนที่คุยไม่มีคนที่เข้าตาเลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับผม
มีไม่ได้ฮะต่างประเทศเขา
อ๋อเดี๋ยวหลังเข้าใช่ไหมครับ
แฟนต่างประเทศใช่ฮะ
อ๋ออ๋อคือแฟนอยู่ต่างประเทศ
ครับ
อ๋อโอเคครับผม
เอ้า เขาไม่ตามมาด้วยเหรอ
อะไรนะฮะ
เขาไม่ตามมาด้วยเหรอครับ
ไม่ตามมาครับ
อ๋อแต่เราก็บินไปหาเขาอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม มีผู้หญิงถามไหมพกเมียมาด้วยเหรอในเมืองนี้
เออ
พกเมียมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีครับไม่มีฮะ
เหรอนี่
คือแล้วมีแบบผู้
ไม่มีฮะ
น้องเปล่านะเขามาเอง
หญิงมาคุยบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
มีผู้หญิงเข้ามาทักเข้ามาคุยบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อคือเราก็แบบพยายามเฟดตัวออกมาอยู่แล้วทำคนเดียวใช่
เฮ้ย สุดหล่อ
มี
ไหมครับ
สุดหล่อจะทมจะ
มีแต่แอบทักฮะหยอกหยอก
อุ้ย อุ้ยโอ้โหแฟนไม่อยู่แล้วแอบทักนะครับ
หยอกนะหยอกนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาไปลงเพจนะครับแฟนเขาดูแน่นอนครับแฟนเขา
หยอกนะ อ๋อไม่เป็นไร
แอบฟัง
จะดูนะ
ฮะไม่เป็นไรฮะ
ว่า
อ๋อ
ไม่เป็นไรฮะ
ล้อเล่นครับ
ครับ
ล้อเล่นนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลในการตอบคำถามนะครับทำงานให้สนุกครับ
ครับ
Happy New Year ครับผม
ครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
มีความสุขมากๆครับกระเป๋าเลขอะไรครับ
ครับกระเป๋าเลข
ก็ผมให้ปิ่นโตแล้วกันวันนี้
โอ้ยขอบคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกใจ
ครับ
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งอัน
นี่นี่
โอ้
ขอบคุณครับ
หยุด
ยขอบคุณ
หยุดหยุด
เฮ้ยเฮ้ยหยุด
ครับ
โอ้ย
หยุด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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุด
หยุดครับ
หยุดครับหยุด
หยุดครับอย่าเพิ่งก้มครับอย่าเพิ่งก้มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตีครับ
ตี
เอ้า
แล้ว
คุณ คุณให้ผมสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมอะ
<laughs> ว่าไง เอาว่าไงครับ
คุณชื่อตีนะครับ
ครับ
คุณนี่แบบว่าอยู่ในเมืองนี้มานานหรือยังอะฮะ
สัปดาห์เดียวครับ
สัปดาห์เดียว เป็นไงบ้างครับเรื่อง
โอ้ได้ยินไหมได้ยินไหมเอ้ยสวัสดีครับ
เอาให้เราทำได้กว่าให้เราทำดีกว่า
พอจะมีเวลาสัก 2-3 นาทีไหมครับ
เออ
พอจะมีเวลาสักนิดสักหน่อยไหมฮะ
<laughs> ไม่มีครับไม่ครับ
โอเคครับเอออยากถามว่าอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ตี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 
อ๋อตีโอเคครับเออคุณตีเข้าเมืองมานานหรือยังครับ
ก็สัปดาห์เดียว
โอ้โหสัปดาห์เดียวคือมีR32แล้วเหรอขยันจัง
ใช่
โอ้โห แล้วช่วงนี้มีอะไรเป็นไงบ้างครับรถดีไหมครับ
ก็ดีครับ
แล้วการงานเป็นไงบ้างครับทำงานฟาร์มเฟิร์มมีตังค์เก็บเยอะอะไรยังไงครับ
ก็ มีใช้เรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้มีแก๊งหรือยังครับเนี่ย
ก็ ยังครับยังแต่อยู่กับเพื่อน
อ๋อคืออยู่กับเพื่อนแค่สองคนเหรอ
ไม่เพื่อนผมเขาอยู่รีโนเวทกันหมดเลยแต่ผมไม่เข้าเฉย
หรือว่ามีอีกไหม อ๋อแต่เราไม่เข้าคือยังไม่ได้เข้าไปในแก๊งคือเรามา
ๆใช่
อ๋อก็คือเพื่อนเหมือนแบบเพื่อนชวนมาใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อ อุ๊ยแต่คุณขยันนะมีR32แล้วอะแล้วมีอย่างอื่นที่อยากได้อีกไหมครับ
นี่ยังไม่รู้ครับ
อ๋อแล้วแบบอยากได้อาวุธไหมฮะมีไหมมีอาวุธอยากได้ไหมครับ
อาวุธก็อยากครับก็ช่วยเพื่อนดันอาวุธอยู่
อ๋อเหมือนเราก็ช่วยเพื่อนฟาร์มอยู่ด้วยแล้วก็
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็ทำให้เราถูกไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วแบบเออขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
เออตอนนี้สถานะมีแบบมีแฟนหรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อแล้วมีแบบมีคนที่คุยมีคนที่แอบชอบไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
แบบเล็งๆนี่ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
สปงสเปคที่ชอบนี่มีไหมฮะ
ผมเหรอ
ใช่
ฟาร์มเก่งๆเฉย
ใช่
ฟาร์มเก่งๆอุ้ย
ๆใช่
เฮ้ยโคตรโก้เลยว่ะ
เอาว่า มีดิฟ
เฮ้ยคุณตีคุณแป๊บนึงผมขอ
ควัน ควันเข้า
สัมภาษณ์แป๊บนึงคุณตี
คุณตีคุณตีอยู่นี่
ไม่ไม่ใช่วันนั้นวัน
อ๋อ
นี่คนนี้เขา
นี้
คนครับเป็น
อ๋อ
ชื่อตี
คนฮะเป็นคนฮะ
อ๋อเหรออ๋อขอโทษครับ
ครับ
เคยมีผู้หญิงเข้ามาทักไหมครับในเมืองนี้
เออไม่มีนะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
ใช่เหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ขยันจัดจ่าอย่างนี้ไม่มีเหรอฮะ
ไม่แต่แบบสาวประเภทสองอะไรเงี้ย
โอปะ
อื มโอเคผมก็จะละโอเคครับ แฮป มันก็ Happy New Year นะครับผมมีความสุขนะครับสำหรับปีนี้
ครับ Happy New Year ครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วมันเป็นรอยอ่ะ
ปลาฉลามไม่เคยกินปลาเล็กไหมอ่ะ
เคยกินฮะเคยกินสิ
แล้วปลาฉลามเคย
กินปลาอะไรอ่ะ
เป็นปลาที่หยุดว่ายน้ำไหม
อ่ะอ่ะ
การที่เราจะเข้าหาผู้หญิงได้เราต้องทำตัวเองเป็นผู้หญิง ฮัลโหลเธอ
ต้องแมนขนาดไหนอ่ะ
ฮัลโหลค่ะโอ๊ยปลาทำได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพวกเธอ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันครับเนี่ยแต่ละคน
เราเคยเจอกันมาก่อนแล้ว
ใครวะ
จำคุณครูโยคะได้ปะล่ะ
อ๋
เอ้า
โอป้า
อคุณครูโยคะ
เอ้ย อันนี้ครูโยคะ
คุณ
FC
ตัวจริง
คุณด้วย
God
แสดงว่าที่เราเจอที่นั่นตัวปลอมแน่เลย
ผมไม่ได้มองหน้าเลยเมื่อกี้เนี้ย อุ้ย
อยู่วันนี้หัวจะปวดว่ะ
แกผู้ชายข้างหน้าโคตรหล่อเลยอ่ะ
โอเค
ใช่หรอ
ถือว่า
ใช่
แซ่บมากเลยนะ
เขาชื่อคุณเหนือนะคนเนี้ย
สูง สูงแล้วป่ะชอบไหมชอบไหม
แกลองสัมผัสไหมอ่ะ
ฮะอะไรวะ
ลอง
อุ้ยแอบไปสัมภาษณ์มาแล้ว
อุ้ย
ไหนไหนลองไปจิ้มดูสิว่าเนื้อแน่นไหมอ่ะ
สัมผัสตอนไหนอ่ะ
เสียงเข้มคือแบบใช้ได้เลยคุณเหนือคนเนี้ยจริง
ใช่ ไปตื่นเลย
สวัสดีฮะ
เสียงหนูน่าไปกินน้ำมึงมะนาวด่วนๆเลย
ไม่ทราบว่าคุณผู้ชายชื่ออะไรฮะ
เชียร์ข้างหลังไม่ใช่ลูกผม
ทำไมเสียงเหมือนมอร์แกนเลยวะ
อุ้ยนั่นสิ
อุ้ย คุณเบก้าคุณมีรถไฮลักวิโก้ด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ
แค่รถก็กินขาดแล้วเอาจริงๆเมื่อก่อนผมเคยคิดเสมอนะครับว่าคนสวยเนี่ยจะต้องคู่กับรถที่แบบว่า
สปอร์ต
เฟอร์รารี่สปอร์ตสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยผมคิดผิดเลยว่ะ
ลิไม่ลิ้นเป็นอะไรอ่ะ
คนสวยนี่แบบว่าไม่ว่าจะขับรถอะไรก็น่ารักหมดทุกอย่างเลย
จ้า
เฮ้ยแค่นี้หรอ แหมคนหล่อขับอะไรก็หล่อจริงๆโอ้โหไม่ค่อยทำตัวเลย
นิดนึงครับนิดนึงครับ
กำลังกินอร่อยเลย
ผมไปดูดวงมาว่าผมมีแฟนเป็นหัวชมพูอ่ะ
ไม่เราถามเขาก่อนเขามีแฟนหรือยังสวัสดีครับ เออสุดๆสวัสดีครับ
แพ้คนขับไอแปดอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ชื่ออะไรฮะ
อะไรนะ ชื่ออะไรนะฮะ
ฮัลโหล
ชาตังคุณชาตัง
โอ้ชื่อสตางค์แหมอยากมีสตางค์เลยโอ้ มุกเดียวกันคุณสตางค์อยู่มีแก๊งไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วมีแฟนหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
ครับสวัสดีชื่ออะไรคะ
ชื่อสแตมครับ
ชาแตมกับชาตัง
เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
สแตมครับ
ชาแตมชาตังสวัสดีค่ะหนูชาติ
อยากเก็บสแตมเลย อ๋อเขาบอกว่าเขาชื่อคล้องกับคุณครับเขาชื่อเซเว่น เพราะว่าสแตมอยู่ในเซเว่นครับ
ฮัลโหลป๊าป๊าอยู่ไหนคะ
อ้าว
โอ้
โถ
มีพอแล้วเฮ้ย
ขอโทษครับ
ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษนะไม่เกี่ยวนะขอโทษนะ
ไปเร็วเร็วเร็วโทรฟ้องพ่อเร็ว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 
จริงแล้วพ่อ
เขา
แพ้ผู้หญิงขับ BM
แพ้ผู้หญิงขับไอแปดจริงเลยยาว
แพ้ทุกคนเลย
เมื่อกี้คุณขับไฮลักวิโก้ก็ทำใจผมละลายพออยู่แล้วคุณขับ BM คุณเอาผมไปทั้งตัวเลยก็ได้นะ
หลบหน่อยจ้าเดี๋ยวโดนรถ
ได้ได้ครับได้ครับ
ขอโทษ
โอ้โหเขาจะบอกรถเพิ่มเขาจะบอกรถเพิ่มโอ้โห
คุณแพรรี่หน้าคุณแบบว่าดูแบบเฉิดฉายมากเลยนึกว่าดารา
ธรรมดา คนมันล่อ
ไม่ค่อยทำตัวเลย
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิครับก้มต่ำ
แก๊งพิศลา
ยายา
ก็กดเนี่ย ก็กดท่าเดิม ก็กดท่าเดิม กดท่าเดิมกดท่าเดิมกดท่าเดิม กดท่าเดิมมันจะเป็นลูกกระเจี๊ยบจิ๊กจิ๊ก ซ่อมมาเปล่า
ผมไปดูดวงมาว่าผมจะมีแฟนเป็นคนหัวสีฟ้าว่ะ
ระวังผัวเข้ามาทุบนะพูดตรงๆ ไม่เรารีบพูดไงเราถามเขาก่อนไหมก่อนจะเล่นมุกนะ
ซ่อมไหม
ฉลามบุกฉลามบุก
รถก็ลอย
ล่าสุดคนหน้าคุ้นๆว่าโอ้เรามีใจให้หนูหรือเปล่าลูก
อ่ะหนู305เอาอะไรมาให้อ่ะเต็มแล้วมั้ง
เป็นโตเต็มเหรอ
โอ้ถ้าเป็นโตมี
ถึงใจอ่ะเต็มแล้ว
มีอาหนูอ้อยผู้ชายอย่างนี้เลยเหรอลูกไม่ใช่
พี่เข้มฉลามผสมพันธุ์กัน
เรียบร้อยใครฟิวชั่นกันแล้วฉลามกู
ฉลามผสม
หน้าเฝ้ากูไปซะแล้วหัวหน้า
หัวหน้าเฝ้า
ไปเอาหัวหน้าเฝ้ามาก่อน
โอป้า
ไปเอาหัวหน้าเฝ้าฉลามเรามา
โอป้า
หัวหน้าเฝ้า
โอป้าใจเย็นนะ
หัวหน้าเฝ้าเราเอาซะแล้วเสือ
ฉีดยาฉีดยาเจ็บเจ็บฉีดยา
ฉีดยาโอเค
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
คือถ้าเธอรักฉันจริงได้โปรดทิ้งฉันไปแค่นั้นแหละ
อุ้ยใครพูดมาเมื่อกี้นี้
ทรีแมนดาวเลยอ่ะสวัสดีเบล อุ้ยสวัสดี